เฉลยข้อนี้นะครับจากยอดตึกสูง จากยอดตึกสูงมันสามารถใช้ตัวนี้ได้ไหม ลองใช้ตัวนี้ดู กับสลับไม่ได้ จากยอดตึกสูง50 ปรากฏว่ามุมยกมุมเงย ของ ยอดตึกอีกหลังที่อยู่ห่างจาก ยอดตึก50ปรากฏว่ามุมยก ปรากฏว่ามุมเงยของตึกอีกหลัง หนึ่งที่อยู่ห่างเป็นมุม30องศา เห็นไหมมันน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บน่าจะเป็นอย่างนี้ ห่างออกไปอ๋อมันก็จะได้รูปแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ ตัวนี้เป็นมุม30องศา ช้าหน่อยนะเราจะได้เห็นภาพนะครับ นี่เป็นมุม30องศา แต่ถ้ามองจากพื้นดิน ริมตึกหลังที่หนึ่งก็คือมองจากตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อก็เท่ากับ60อ๋อแสดงว่ามันเป็นรูปแบบนี้ นะครับจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะ อยากทราบว่าตึกทั้งสองหลัง อยากทราบว่าตึกหลังที่สอง สูงเท่าใดอ๋อโอเค จากยอดตึกที่สูง50ปรากฏว่า แสดงว่าตรงนี้คือสูง50เมตรใช่ไหมครับ ตัวนี้สูง50 50ฟุต มันน่าจะเป็นแบบนี้ คำถามก็คือ คำถามก็คืออยากทราบว่าตึกหลังที่สองสูงเท่าใด จากยอดตึกที่สูง50ฟุต จากยอดตึกที่สูง50ฟุต ถ้ามองจาก พื้นดิน ริมตึกหลังที่หนึ่ง มันเป็นรูปแบบแบบนี้ใช่ไหมกี้ที่วาดออกมามันถูกไหมแบบนี้
ผมก็ยังงงๆเหมือนกันครับพี่
พีถูกไหมพี ที่พีตอบมา เดี๋ยวนะจากยอดตึกที่สูงก็คือสูงตัวนี้สูง50ปรากฏว่ามุมยกขึ้นก็คือมุมเงยก็น่าจะเป็นตัวนี้ ของยอดตึกอีกหลังหนึ่ง จากยอดตึกที่สูง50ก็น่าจะเป็นตึกหลังนี้ ของยอดตึก ที่อยู่ห่างออกไปเป็นมุม30องศา ก็คือตรงนี้30องศา ถ้ามองจากพื้นดินริมตึก ก็คือมองจากตรงนี้ ปรากฏว่า มุมยกขึ้น ของยอดตึกหลังที่สอง มุมยกขึ้น เท่ากับอยากทราบว่าตึกหลังที่สองสูงเท่าใด ใช้ได้ไหม พี่คิดว่าน่าจะวาดรูปไม่ผิดแต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ แสดงว่าตัวนี้เป็น50ฟุต แล้วก็ให้ตัวนี้เป็น x ไป ให้เป็น h แล้วกัน หมายถึงว่าตัวนี้นะเป็น h จากแค่นี้ ถึงตัวนี้เป็น h ทีนี้ถ้าตัวนี้ จะกลายเป็นมุม60แทน ตัวนี้เป็น h ตัวนี้ก็จะกลายเป็น h รูท3พอ h รูท3เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะกลายเป็น h รูท3ตัวนี้ก็ h รูท3พอ h รูท3เสร็จปุ๊บ โอเคน่าจะได้ตัวนี้ <coughs> ทุกคนคิดตามนะ ถ้าตัวนี้เป็น h นะครับถ้าใครทันตัวนี้ก็คืออัตราส่วน1นะ แสดงว่าตัวนี้จะกลายเป็น h คูณรูท3ใช่ไหม อันนี้จะกลายเป็น h คูณรูท3นะครับ ตัวนี้นะ ย่อนิดนึง ให้เป็นอักษรสีแดง เนี่ย ตัวนี้คือ h รูท3แสดงว่าฐานตัวนี้ก็คือกลายเป็น h รูท3เช่นกันเนื่องจากว่าเป็นเส้นเดียวกันถูกไหม ไม่งงนะ มีใครงงไหม ไม่งงนะครับเคลียร์ทุกคนนะ เขียนหน่วยออกเป็นอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะสงสัยอันนี้เป็น50ฟุตนะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมทีนี้ก็ใช้รูปใหญ่ฐาน60ทีนี้ก็ลองหาตัวนี้ ทีนี้ตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือมีค่าเท่ากับอะไรอัตราส่วน1ถูกไหมพอเรามองกลับมามองรูปนี้แล้วนะเนี่ยรูปนี้ ทันไหม ทีนี้ h root 3เท่ากับ1แสดงว่าตัวนี้คือ root 3ใช่ไหม ทีนี้ root 3มันคืออะไรมันคือ50บวกกับ h ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนใหม่เราจะเทียบตรงนี้ เท่ากับ1แล้ว h บวก50ต้องเป็น h เล็ก h บวก50เท่ากับอะไรเท่ากับ root 3ใช่ไหมครับอัตราส่วนคือ root 3ใช่ไหมตรงนี้ โอเคไหม ทันทุกคนนะ ทันไหมครับทันไหมครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับคูณไขว้ถูกไหมถ้าเราได้อัตราส่วนแล้วเราก็คูณไขว้ใช่ไหมครับ คูณไขว้ปึ๊บปึ๊บนะครับคูณไขว้ คูณไขว้เสร็จปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้จะกลายเป็น h ตัวนี้เนาะ ถ้าเราคูณไขว้เนี่ย ตัวนี้จะกลายเป็นปึ๊บแล้วก็คูณกันกับรูท3ใช่ไหม นะครับฝั่งนี้จะเป็น h บวกอะไรบวก50ใช่ไหม โอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บตัวนี้คูณกัน เป็นรูท3ก็คือเป็น h เป็น h 3ใช่ไหม จะเป็น h แล้วก็คูณ3ปกติหรือ 3h นั่นแหละถูกไหมครับ 3h เท่ากับ h บวก50ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ หลังจากนั้นเราย้าย h มาฝั่งนี้ใช่ไหมปึ๊บนะครับ จะกลายเป็น 3h ลบ 3h ลบ h เท่ากับ50ใช่ไหมครับ โอเคนะทันนะค่อยๆคิดนะ ดังนั้นถ้าถึงขั้นตอนนี้แล้ว h เท่ากับ25ถูกไหม เท่ากับ25นะทุกคนทันนะเพราะตัวนี้ลบกันเหลือ 2h ใช่ไหมถ้าเขียนเอาเขียนให้ละเอียดเลยแล้วกัน 2h เท่ากับ50นะครับดังนั้น h เดียวก็คือ25นะ เท่ากับ25โอเคไหม ดังนั้นถ้าตัวนี้คือ25แสดงว่าความสูงของตึกทั้งหมดคือเท่าไหร่ คือ
75
75โอเคนะ เนี่ยอันนี้ถึงจะสมน้ำสมเนื้อนะครับก็คิดตามแบบนี้นะ แชร์เหมือนเดิมแชร์เหมือนเดิมโทษ ประมาณนี้นะครับ